พามาดูวิธีการปรับสีนะฮะจะสีไม่ติดบล็อกจะทำยังไงครับผมว่าเราพิมพ์งานออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เราจะปล่อยกระดาษครับ ตั้งบล็อกอะไรเสร็จแล้วเราปล่อยกระดาษออกมานะ ครับ ส่วนมากนะครับไอ้เครื่องอาจจะตั้งมาคือสเกลอยู่ที่ศูนย์นะสีจะต้องติดบล็อกหมดแล้วแต่สมมุติว่าอันนี้สมมุติว่าบล็อกไม่เท่ากันนะเห็นไหม ตัวนี้ติดแล้วตัวนี้ ไม่ติดเห็นไหมมีติดอยู่ตัวเดียวแสดงว่าบล็อกหนาบางไม่เท่ากันนะฮะเดี๋ยวจะบอกวิธีการปรับให้ว่าจะปรับยังไงนะครับเนี่ยที่ไม่ติดนะครับ การปรับก็ปรับสเกลนี้ขึ้นไปนะฮะ ปรับให้ ลูกอะดีล็อกหนักลงมาอีกครับ ไปทางหนักนะครับหมุนไปทางหนัก ครับก็อยู่ที่เลขศูนย์นะที่เขาตั้งไว้นะฮะ แต่ถ้าศูนย์แล้วไม่ติดก็ต้องหนักขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับมันจะได้ติดเดี๋ยวเราปล่อยดูอีกทีนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราปรับสเกลหนักขึ้นมาแล้วนะฮะให้สีลูกหลอกแตะบล็อกให้ติดนะครับแล้วเราก็จะมาปล่อยกระดาษดูนะครับ โอเค ครับสีก็จะติดบล็อก ครับหมดทุกตัวนะ ครับผม ครับอันนี้เป็นใบแรกนะฮะใบแรกที่เรา พิมพ์ออกมาแล้วสีไม่ติดนะเห็นไหมฮะสีไม่ติดบล็อกนะครับ พอเราปรับ สีลูกบนนะลูกอะดีล็อกให้หนัก ทับสีมาให้หนักทับใส่บล็อกนะมันก็จะติดนะฮะจากตัวนี้ เห็นไหม จากไม่ติดนะฮะเราทับสีบนหนักลงมาก็จะติดนะฮะ ก็แก้ปัญหาแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเราพิมพ์มาแล้วสีไม่ติดบล็อกนะฮะเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากตัวนี้นะฮะมี2อย่างฮะเกิดจากทับล่างเบา กับสีบนหนัก เราจะดูได้จากบล็อกฮะบล็อกไปดูบล็อกถ้าเกิดเราสีไม่ติดบล็อก แสดงว่าข้างบนเบาไปฮะต้องทับหนักลงอีกเพื่อให้ติดบล็อกแล้วจะติดบล็อกให้หมดนะครับ การแก้ปัญหาก็ประมาณนี้นะฮะ มาดูวิธีการพิมพ์นะฮะที่ว่าสีล่างไม่ติดจะปรับยังไงนะครับ โอเค กระดาษ โอเคมาครับ งานออกมาแบบนี้นะฮะ ครับงานออกมาแบบนี้นะครับผม ไม่ติดเห็นไหมไม่ติดบางตัวแสดงว่าเราดูว่าบล็อกติดไหมครับดูจากบล็อกครับบล็อกเราดูแล้วบล็อกสีติดทุกตัว นะครับ แต่ พิมพ์ออกมาแล้วไม่ติดแบบนี้นะฮะแสดงว่า ข้างล่างฮะหนักล่าง ล่างมันเบาเกินไปต้องหนักล่างครับผม ครับเวลาถ้าเกิดลักษณะนี้ต้องหนักล่างขึ้นมานะฮะหนักล่างหนักยังไงครับหนักตัวนี้นะครับตัวทับหนักล่างนะฮะ หนักไปที่เลข0ครับผม ประมาณ0ครับ ประมาณนี้นะฮะหนักล่างแล้วบล็อกจะติดนะครับ จุดทับหนักเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาใส่กระดาษปล่อยดูใหม่อีกใบหนึ่งครับ พอทับหนักแล้วสีจะติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องให้ดู แล้วก็เปิดลมครับผมความเร็ว ใส่กระดาษนะฮะ สีลง โอเค นี่ครับผม เวลาปล่อยออกมาเสร็จแล้วนะฮะสีก็จะติดนะครับ สีก็ติดหมดนะฮะแต่กี้ไม่ติดนะแต่กี้เราพอเราหนักล่างไปปุ๊บสีจะติดนะไอ้ลายนี้เดี๋ยวเราเร่งความเร็วขึ้นมาก็จะหายนะครับ คือแก้ปัญหาที่ว่าไม่ติดแก้แบบนี้นะครับ ลักษณะบล็อกครับไม่ติดนะพิมพ์แล้วไม่ติดนะมี2อย่างนะครับผม2อย่างก็คือ1สีบนฮะหนักลูกไอดอกหนักไม่โดนบล็อก นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ หนักไม่โดนบล็อกพิมพ์ไม่ติดนะฮะ พอเราหนักลูกไอดอกปุ๊บพิมพ์ใบที่2นะฮะติดครับติดทุกตัวโอเคอย่างนี้ถือว่า ปัญหาที่1คือ ลูกไอดอกไม่แตะบล็อกนะครับแต่ถ้าเราดูแล้วลูกไอดอกแตะบล็อกแล้ว ที่บล็อกพิมพ์ฮะติดสีหมดแล้ว แล้วพิมพ์ไม่ติดอย่างนี้นะฮะ ลูกดอกติดบล็อกแล้วพิมพ์ไม่ติดแบบนี้นะเห็นไหมฮะ เราก็คืออยู่ที่หนักล่างนะครับผม หนักล่างคือบล็อกต้อง อัดไปที่กระดาษให้หนักขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ฮะพอเราปรับหนักล่างก็บล็อกก็จะติดฮะการแก้ปัญหาบล็อกพิมพ์ไม่ติดมีอยู่2อย่างแค่นี้นะครับ โอเคครับ